ปีนี้สินทรัพย์ของวอร์เรน บัฟเฟตต์พุ่งทะลุ 100,000 ล้านดอลลาร์ เนื่องจากหุ้นของบริษัทเบิร์กไชร์แฮทเวย์พุ่งแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ ถึงแม้นะคะเขาจะเป็นมหาเศรษฐีระดับต้นๆของโลก แต่บัฟเฟตต์ค่ะก็ยังเป็นคนที่เรียบง่าย ยังคงอยู่ในบ้านเกิดของเขา กินอาหารจานด่วนแมคโดนัลด์และดื่มน้ำอัดลมเหมือนคนทั่วไปเลยล่ะค่ะ ซึ่งกลยุทธ์การลงทุนของบัฟเฟตต์นะคะ เป็นกลยุทธ์การลงทุนอย่างเรียบง่าย ไม่ซับซ้อนจนเกินไป แต่ทรงอิทธิพลมากเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแพรจะพาทุกคนไปดู 10 กฎง่ายๆ ที่ทำให้วอร์เรน บัฟเฟตต์มีสินทรัพย์ 100,000 ล้านดอลลาร์ค่ะ เป็นกฎการสร้างเงินที่เรียบง่าย แต่ทรงอิทธิพลอย่างมากค่ะ หลายคนนะคะคงสงสัยว่าถ้ามันง่ายขนาดนั้นทำไมคนอื่นๆถึงไม่รวยแบบบัฟเฟตต์เยอะกว่านี้ล่ะ ซึ่งคำตอบนะคะก็คือเพราะวิธีการของบัฟเฟตต์เองค่ะ ต้องใช้ทั้งวินัยและความอดทนค่ะ ซึ่งคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ basic มากเลยใช่ไหมคะ แต่คำตอบที่ basic นี้เองค่ะ เป็นสิ่งที่หลายคนทำไม่ได้ ดังนั้นนะคะกฎที่เรียบง่ายนี้จึงจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ต้องอาศัยวินัยและความอดทนควบคู่ไปด้วยนะคะ เราไปดูกฎข้อแรกกันเลยดีกว่าค่ะ 1. ทุกอย่างเริ่มต้นด้วยการสื่อสารที่ดี กุญแจดอกแรกสู่ความมั่งคั่งของบัฟเฟตต์ไม่เกี่ยวข้องกับการเลือกหุ้นเลยนะคะ เขาบอกว่าคุณต้องเป็นนักสื่อสารที่แข็งแกร่งค่ะ ใช้คำพูดเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดของคุณ เพราะหากคุณไม่มีทักษะในการสื่อสารที่ดี คุณจะไม่สามารถโน้มน้าวใจให้คนอื่นติดตามคุณได้ค่ะคำพูดนี้นะคะ บัฟเฟตต์เคยบอกกับนักศึกษาปริญญาโท สาขาบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดค่ะ ซึ่งทักษะการสื่อสารนี้นอกจากจะช่วยโน้มน้าวใจคนแล้ว มันจะช่วยให้คุณพัฒนาทักษะความเป็นผู้นำและความสามารถในการคิดในสถานการณ์ที่ตึงเครียดอีกด้วยค่ะ 2. มองไปข้างหน้าอย่ายึดติดกับอดีต บัฟเฟตต์เคยกล่าวสิ่งนี้ในปี 1950 ค่ะว่า นักลงทุนในวันนี้ไม่ได้มีกำไรจากการเติบโตของเมื่อวานค่ะ ซึ่งคติสอนใจนี้ยังคงเป็นจริงในปัจจุบันนะคะ บัฟเฟตต์บอกไว้ว่าการติดตามแนวโน้มในอดีตมีความสำคัญน้อยกว่าการระบุโอกาสใหม่ๆ และเมื่อคุณตัดสินใจว่าจะลงทุนในบริษัทหนึ่งหรือไม่ ให้เน้นที่อนาคตของบริษัทค่ะ ไม่ใช่ประวัติศาสตร์ของบริษัท เช่นเดียวกับการลงทุนนะคะ ผลตอบแทนที่คุณจะได้มา มันมาจากผลงานของบริษัทในอนาคต ไม่ใช่ในอดีตนั่นเองค่ะ 3. เมื่อลงทุนอย่าไปตามใคร การรับเอาความคิดแบบฝูงชน หรือความคิดของคนส่วนใหญ่ เป็นวิธีการที่คุณอาจได้ผลลัพธ์ที่ปานกลางนะคะ บัฟเฟตต์ย้ำเสมอเลยค่ะว่า คุณต้องแยกความคิดของคุณออกจากฝูงชนค่ะ หากคุณต้องการมีผลลัพธ์ที่เหนือชั้นกว่าฝูงชนหรือคนส่วนใหญ่ค่ะ โดยคุณควรพัฒนากลยุทธ์การลงทุนของคุณตามความรู้และประสบการณ์ของคุณค่ะ บัฟเฟตต์บอกไว้ว่าการเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จ คุณต้องอย่าขาดจากความกลัวและความโลภของคนรอบข้าง แม้ว่ามันจะยากแค่ไหนก็ตามค่ะ 4. อยู่อย่างประหยัด เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าบัฟเฟตค่ะขับรถที่เก่าและอยู่อย่างสมถะ โดยบัฟเฟตยังคงอยู่ในบ้านที่เขาซื้อในโอมาฮาด้วยราคา 31,500 ดอลลาร์ หรือราว 1 ล้านบาทตั้งแต่ปี 1958 ค่ะ และยังไปรับอาหารเช้าที่ร้านแมคโดนัลด์แบบไดทูแทบทุกวันเลยล่ะค่ะ ซึ่งนี่เป็นตัวอย่างของเศรษฐีที่ใช้ชีวิตที่เรียบง่ายอย่างแท้จริงเลยนะคะ 5. พร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ บัฟเฟตเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการลงทุนในความรู้เป็นอย่างมากค่ะ และบัฟเฟตเองจะบอกเสมอว่า ความรู้สะสมเหมือนดอกเบี้ยธนาคาร เขามักจะเริ่มต้นทุกวันด้วยการอ่านหนังสือพิมพ์และอ่านหนังสือต่างๆทุกๆวันค่ะ ซึ่งการมีข้อมูลหรือมีความรู้สะสมไว้ ไม่เพียงแต่จะส่งผลต่อการลงทุนของคุณให้ดีขึ้นเท่านั้นนะคะ แต่ยังช่วยเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตเลยละค่ะ บัฟเฟตจึงมักแนะนำนะคะ ให้เราเรียนรู้และซึมซับสิ่งที่คนอื่นสามารถบอกได้เกี่ยวกับเทคโนโลยีและกลยุทธ์ใหม่ๆอยู่เสมอค่ะ เพราะผู้ที่หลีกเลี่ยงการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เสี่ยงอย่างยิ่งนะคะ ที่จะเป็นคนที่ล้าสมัยค่ะ 6. รู้ว่าเมื่อไหร่ควรขายหุ้น บัฟเฟตค่ะได้เรียนรู้บทเรียนเหล่านี้จากที่เห็นว่าชายหนุ่มโดยทั่วไปชอบเดิมพันการแข่งม้า และพยายามเอาเงินคืนจากการขาดทุนที่เสียไปแล้วค่ะ โดยการเพิ่มเงินเดิมพันที่มากขึ้น แต่ผลลัพธ์มันกลับทำให้พวกเขาเสียเงินมากขึ้นค่ะ ในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมาค่ะ บัฟเฟตได้ขายหุ้นในอุตสาหกรรมการบินของสหรัฐ ซึ่งก็เป็นหนึ่งตัวอย่างของการขายหุ้นของบัฟเฟตนะคะ ที่จะประเมินว่าเมื่อไหร่เราควรขายหุ้น หรือควรเดินจากไปหากรู้ว่ากำไรในอนาคตน้อยกว่าที่คาดการไว้ค่ะ 7. มองระยะยาว กลยุทธ์การลงทุนของบัฟเฟตนะคะอาจเรียกว่าซื้อแล้วถือค่ะ เขาชอบบอกผู้ถือหุ้นของ Berkshire Hathaway นะคะว่าช่วงเวลาที่เขาโปรดปรานก็คือการถือครองตลอดไปค่ะ โดยไม่สนว่าหุ้นจะร่วงลงเป็นครั้งคราวหรือไม่นะคะ เพราะการที่หุ้นร่วงลงอาจเป็นโอกาสที่ดีในการซื้อหุ้นเพิ่มด้วยราคาที่ลดพิเศษนั่นเองค่ะ 8. ลงทุนด้วยเงินของตัวเอง เมื่อจะลงทุนนะคะ บัฟเฟตแนะนำให้คุณใช้เงินของคุณเอง และยังบอกว่าการยืมเงินนั้นมันบ้าเกินไปที่จะเสี่ยงค่ะ บัฟเฟตเคยกล่าวกับ CNBC นะคะว่าหากคุณยืมเงินมาเพื่อลงทุน กลยุทธ์ของคุณจะผูกติดกับความกังวลในการชำระเงินคืนมากเกินไป ทำให้บางครั้งคุณอาจเสียโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีกว่าที่คุณควรได้ค่ะ เพราะการลงทุนบางอย่างจำเป็นต้องมีการวางแผนระยะยาวและถือไว้เพื่อการเติบโตค่ะ ซึ่งการถือระยะยาวนี้มันเป็นเรื่องที่ยากสำหรับคนที่มีหนี้ค้างอยู่ในหัวนะคะ และจริงๆแล้วนะคะ การลงทุนไม่จำเป็นจะต้องลงทุนด้วยเงินที่จำนวนมากก็ได้ค่ะ เพียงแค่ลงทุนด้วยจำนวนเงินที่คุณมีพร้อมก็พอค่ะ 9. เงินปันผลเป็นเหตุผลสำคัญในการลงทุนระยะยาว วอร์เรน บัฟเฟตต์ชอบหุ้นที่จ่ายเงินปันผลเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ โดยบริษัทเบิร์กไชร์ แฮทเวย์ของเขาได้รับเงินนะคะหลายร้อยล้านดอลลาร์เลยค่ะในแต่ละปีจากโคคาโคล่าในรูปของเงินปันผล บัฟเฟตต์ได้บอกว่าบริษัทที่จ่ายเงินปันผลส่วนใหญ่ เป็นบริษัทที่น่าเชื่อถือ แม้ว่าหุ้นของพวกเขาอาจไม่ทำเงินให้คุณได้มากมายอย่างรวดเร็วค่ะ แต่เงินปันผลที่บริษัทจ่ายมันหมายถึงจำนวนเงินที่บรรลุหรือเกินเป้าหมายของบริษัทค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ คุณอาจต้องดูปัจจัยอื่นๆประกอบด้วยค่ะ เช่น บริษัทมีแนวโน้มการเติบโตหรือไม่ เพราะการจ่ายเงินปันผลที่สูงอาจเป็นสัญญาณว่าบริษัทไม่มีแผนขยายกิจการ และพยายามดึงดูดหรือรักษานักลงทุนด้วยการจ่ายเงินปันผลแทนก็เป็นได้ค่ะ 10. ระลึกอยู่เสมอว่าทุกสิ่งเป็นไปได้ บัฟเฟตต์นะคะมักจะแปะหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งที่เกิดเหตุการณ์วิกฤตการเงิน หรือข่าวที่เกี่ยวกับการล่มสลายของตลาดหุ้นเพื่อเตือนตัวเองอยู่เสมอเลยล่ะค่ะ เพราะข่าวพวกนี้จะเตือนเขาว่าในระยะเวลาของการลงทุน เราจะต้องเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆอยู่เสมอ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ และหากคุณระลึกถึงสิ่งนี้ไว้ คุณจะลงทุนด้วยความระมัดระวัง และตัดสินใจอย่างชาญฉลาดค่ะ รวมไปถึงคุณจะคำนึงถึงความยั่งยืน มองระยะยาวมากขึ้น ไม่ใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือย โดยสามารถอดทนต่อความผันผวนของตลาดได้ เช่นเดียวกันกับวอร์เรน บัฟเฟตต์นั่นเองค่ะ และทั้งหมดที่พูดมานี้ก็คือ 10 กฎความสำเร็จของวอร์เรน บัฟเฟตต์ค่ะ เป็นกฎที่เรียบง่ายแต่ส่งอิทธิพลมากเลยล่ะค่ะ อย่าลืมนะคะว่ากฎของความสำเร็จนี้ต้องมาพร้อมกับวินัยและความอดทนเสมอค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับทั้ง 10 ข้อนี้ ใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยข้อไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะแพรก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ